สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Ramitrees นะคะ ก็วันนี้เรามีจัดงานต้นไม้ประดิษฐ์ลงรางข้าวหมูนะคะ ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ไปดูกัน ก็เราจัดรางข้าวหมูแบบนี้นะคะ ยาว 12 เมตร จำนวน 2 เซตนะคะ ที่ตึก WHA ค่ะ สำหรับการจัดรางข้าวหมูนะคะ ในงานนี้เราเลือกใช้ต้นไม้นะคะ หลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าบรีฟมานะคะว่าอยากได้เป็นธรรมชาตินะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สมจริงมากๆนะคะ แล้วก็ทางร้านนะคะ เลือกใช้ ต้นไม้ที่เป็นเกรดดีนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ เราใช้พันไม้ประมาณ 9 ชนิดได้นะคะ ในการจัดรางข้าวหมูในครั้งนี้ ก็จะมีใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นเราจะใส่ไปประมาณ 2-3 ชนิดนะคะ ต้นมอนสเตอร่านะคะ ต้นนี้เป็นมอนสเตอร่านะคะ ต้นใบไทรนะคะ ตรงนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลย มีการแซมหญ้านะคะเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานพรีเมียมเหมือนกันนะคะ ใบชะพูนะคะ ถัดมานะคะด้านนี้นะคะ น้องชื่อคล้าใบตองนะคะ ตัวนี้งานดีเหมือนกันนะคะ เกรดพรีเมียมเหมือนกันนะคะ น้องคล้าใบตองจะมีรากแบบนี้ด้วย สวยเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเฟิร์นใบมะขามนะคะ งานเกรดพรีเมียมอีกเช่นกันนะคะ เป็นพลาสติกผสมยางพาราอย่างดีนะคะ ตกแต่งด้วยนี่เลยค่ะ ต้นพรมออสเตรเลียนะคะ เป็นต้นไม้ตกแต่งต้นไม้แซมที่นิยมใช้กันมากเหมือนกัน แล้วก็เฟิร์นชนิดนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมือนจริงมากๆนะคะ และมิชอบเฟิร์นตัวนี้มากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสีหลายสีอยู่ในใบเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการแต่งตัวนี้มาด้วยนี่เป็นใบอ่อนนะคะ มีใบแซมต่างๆนะคะ เราจะใช้ใบหลากหลายนะคะ สีสันนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวเข้มอย่างเดียวนะคะ มันจะดูแข็งเกินไปนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะหางานจัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าชมผลงานของพวกเราได้ที่ www.ramitrees.com นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ มีทั้งต้นไม้นำเข้าต้นไม้ประดิษฐ์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ จัดสวนแนวตั้งนะคะ greenwall plantwall นะคะ หรือว่าจะเป็นจัดสวนได้ทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ด้วยค่ะ